เทพเจ้าของญี่ปุ่น ถือกำเนิดโดยมีต้นสายจาก อิซานากิเทพบิดา และ อิซานามิเทพมารดา ซึ่งก็มีมากมายหลายองค์ แต่ว่าวันนี้ Uncle Channel จะคัดมาเน้นๆให้พวกเรารู้จักกันก่อน 10 องค์ โดยก่อนที่จะเริ่มรับชมคลิปนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงๆช่องนี้กันด้วยนะครับ ศาสนาชินโตของญี่ปุ่นนั้นเชื่อว่า เทพเจ้าหรือคามิ นั้นมีตัวตนอยู่ในทุกที่ทุกหนแห่ง มีมากมายนับไม่ถ้วน คราวนี้เราจะพาทุกคน ไปทำความรู้จักกับเทพเจ้าหลักๆทั้ง 10 องค์ของญี่ปุ่นกันดูดีกว่า ว่าจะเกี่ยวโยงกับศาสนาและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นยังไงบ้าง โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 EP นะครับ เพื่อความยาวของคลิปจะไม่ยาวจนเกินไป มาเริ่มที่องค์แรก เทพอามาเทระสึ เทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่และเปล่งแสงสว่างในสวงสวรรค์ เป็นเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ตามหลักของศาสนาชินโต เป็นบรรพบุรุษหญิงของราชวงศ์ในญี่ปุ่น อามาเทระสึเกิดจากตาข้างซ้ายของอิซานากิ ขณะที่เขากำลังชำระล้างตนเองในแม่น้ำ อามาเทระสึรู้จักทั่วไปว่าเป็นเทพธิดา แต่ในตำราโคจิกิ มีการกล่าวถึงลักษณะเพศของเธอน้อยมาก บางตำราโดยเฉพาะ ตำราโฮซึมะซึทาเอะบรรยายลักษณะของเธอว่าเป็นผู้ชาย อามาเทระสึ ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นการปลูกข้าวสาลีและข้าวเจ้า การเลี้ยงหนอนไหม การทอผ้าด้วยกี่ ศาลเจ้าที่สำคัญที่สุดของเธอคือศาลเจ้าอิเซะ ซึ่งจะทำลายทิ้งและสร้างใหม่ทุกๆ 20 ปี วันฉลองเทพธิดาอามาเทระสึนั้นคือวันที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งจะมีขบวนแห่ตามท้องถนนทั่วประเทศ และมีการจัดเทศกาลในวันที่ 21 ธันวาคม เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องจากที่เธอนั้นออกมาจากถ้ำ องค์ที่ 2 เทพซุซุสะโนโอะ เป็นเทพแห่งท้องทะเลและพายุตามศาสนาชินโต ซุซุสะโนโอะเป็นน้องชายของเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์อามาเตระสุ และเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ซึกิโยมิ โดยเทพเจ้าทั้ง3องค์เกิดจากเทพอิซานากินั่นเอง โดยเทพซูซุซาโนะโอะนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งลมพายุ เจ้าแห่งงู ผู้ปกครองปีศาจ เขากำเนิดจากจมูกของอิซานากิ และได้รับมอบหมายในการปกครองท้องทะเล แต่ด้วยความที่เขาเป็นเทพเจ้าที่กล้าหาญหัวแข็งไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ใดๆ ใจร้อนหุนหันพลันแล่น เขาทำลายทุกสิ่งไปทั่วไม่จำกัดอยู่แค่แต่ในทะเลเพียงเท่านั้น โดยพี่แกนะครับผมได้ส่งพายุไปทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินและปกคลุมท้องฟ้าจนดำมืด และการกระทำของพี่แกครับผมทำให้เทพเจ้าทั้ง 8 ล้านองค์พิโรธและประชุมตัดสินลงโทษการก่อกวนเล็กๆน้อยๆของเขา โดยเฉพาะการต่อต้านอามาเตระสุพี่สาวของเขา เขาถูกตัดหนวดเคราเล็บมือยึดแผ่นดินที่เขาครอบครองทั้งหมด และขับไล่ให้ไปอยู่บนโลกมนุษย์ เทพซูซุซาโนะโอะนั้นได้ผจญภัยไปทั่วและได้ปราบยามาตะโนะโอโรชิ ซึ่งเป็นงูใหญ่ 8 หัว 8 หาง มีดวงตาแดงกล่ำ ลำตัวมีตะไคร่น้ำ และมีต้นฉำฉางอกอยู่ และที่หางมีดาบคุซานางิโนะซึรุงิ หรือดาบปราบหญ้า ดาบวิเศษปลาย7แฉก ซึ่งเป็นตัวแทนของสายฟ้า ปักอยู่ ซึ่งได้ลักพาตัวหญิงสาวในหมู่บ้านมา7คน และขณะที่มาลักพาตัวหญิงสาวคนที่8 ซูซาโนะโอะได้หลอกมอมงูยามาตะให้ดื่มสาเก8ไหสำหรับแต่ละหัว หลังจากเมาแล้วซูซาโอโนะได้ใช้ดาบในการกำจัดงูยามาตะได้สำเร็จทำให้ซูซาโอโนะพ้นจากคดีและสามารถกลับสวรรค์ได้แล้ว แต่ซูซุซะโนะโอะยังคงพอใจที่จะท่องเที่ยวและสำรวจแดนมนุษย์ต่อไป โดยในเวลาต่อมาเขาได้แต่งงานกับคุชินาดะสร้างวังที่สึงะในเมืองอิซุโมะ ต่อมาได้ย้ายไปที่เมือง เนโนคุนิและปราบโรคระบาดในช่วงเวลานั้นได้สำเร็จลุล่วง องค์ที่ 3 เทพสึโคโยมิ เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ตามหลักศาสนาชินโตเกิดจากตาขวาของอิซานากิเทพบิดา ที่ได้ทำการล้างตัวที่แม่น้ำหลังจากกลับจากโยมิ เช่นเดียวกับอามาเทระสึและซูซาโนโอะ ซึโคโยมิแต่เดิมอาศัยอยู่บนสวงสวรรค์กับอามาเทระสึเฉกเช่นเดิม ก่อนที่จะเกิดเรื่องบาดหมางใจกัน โดยครั้งหนึ่ง เทพีแห่งอาหารนามว่ายูเกโมชิ เสด็จขึ้นมารับทำหน้าที่ทำอาหารถวายแด่เทพีอามาเตระสึ ด้วยรสฝีมืออันเลิศรสและยอดเยี่ยมเข้าขั้น อร่อยกันเลยทีเดียว หาคนเทียบไม่ได้ จึงทำให้เทพียูเกโมชิกลายเป็นคนโปรดทันที โดยวันหนึ่งพระอนุชาซึคิโยมิ อยากจะทรงลิ้มลองรสฝีมือของเทพียูเกโมชิดูบ้าง จึงมีพระราชโองการให้เทพีแห่งอาหาร ประกอบพระกยาหารถวายแด่พระอนุชาซึคิโยมิเสวย หลังทรงเสวยพระกยาหารแล้ว พระอนุชาซึคิโยมินั้นทรงพอพระทัยเป็นยิ่งนัก จึงทรงเปรยให้เทพียูเกโมชิ ทำพระกยาหารถวายอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนานวันเข้าพระอนุชาอยากทรงทราบว่าเหตุใดพระกยาหารนี้ จึงมีรสชาติที่วิจิตรและเลิศรสขนาดนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเทพีแห่งอาหาร ได้ประกอบพระกยาหารอยู่ในครัวหลวง ซึ่งเทพซึคิโยมิทรงแอบดูเทพียูเกโมชิประกอบอาหารอยู่นั่นเอง แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของพระองค์เองว่า เมื่อเทพียูเกโมชิ ทรงดึงอาหารออกมาจากดวงตา จมูก ปาก และที่แย่ที่สุดก็คือทวารหนัก เมื่อเทพซึคิโยมิทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงทรงกริ้วต่อการกระทำของเทพียูเกโมชิเป็นอย่างมาก พระองค์เลยพังประตูครัวหลวง และใช้ดาบฟันจนเทพียูเกโมชิสิ้นชีพไปในทันที เรื่องนี้รู้ถึงหูของเทพีอามาเตระสุ ดังนั้นเทพีจึงทรงกริ้วเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถให้อภัยในการกระทำครั้งนี้ได้ เทพีอามาเตระสึจงตรัสขึ้นมาว่า ซึคิโยมิอนุชาแห่งข้า เจ้ากระทำเกินไป เจ้าสังหารคนของพี่ เท่ากับเจ้าทำลายพี่ด้วย นับจากนี้ไป เจ้ากับพี่ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก ตั้งแต่นั้นดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์จึงไม่เคยเลยที่จะปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกัน เรียกว่าเหตุการณ์นี้ตัดพี่ตัดน้องกันเลยทีเดียวนะครับ องค์ที่ 4 เทพฟูจิน ฟูจินเป็นเทพเจ้าแห่งลม และเป็นหนึ่งในเทพเจ้าอันเก่าแก่ของศาสนาชินโต โดยท่านนั้นมีส่วนร่วมในการสร้างโลก โดยการปล่อยลมออกจากถุงเพื่อพัดพาหมอกในยามเช้า และเติมช่องว่างระหว่างสวรรค์กับโลกให้พอดีกัน ฟูจินมีดวงหน้าที่คล้ายจิ้งจก แต่มีร่างกายเหมือนมนุษย์ มีผิวกายสีแดงและน้ำตาล ทรงศิราภรณ์หนังเสือดาว และแบกถุงลมขนาดใหญ่ไว้บนบ่า คล้ายกับตำนานเทพแอตลาสผู้แบกโลก ตามตำนานกรีกโบราณนั่นเอง ตามศาสนาพุทธในประเทศจีนนั้นกล่าวว่าฟูจินกับไรจิน เทพเจ้าแห่งสายฟ้านั้น เป็นมารร้ายที่คอยต่อต้านศาสนาพุทธอย่างต่อเนื่อง พวกมันถูกจับได้ในการรบโดยกองทัพสวรรค์ของพระพุทธศาสนา ซึ่งถ้าจะให้ผมเดาๆเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็นกองทัพของเง็กเซียงฮ่องเต้ ไม่ก็กองทัพของพระโพธิสัตว์ เพราะอย่าลืมว่าในประเทศจีนนั้นนับถือศาสนาพุทธเหมือนกับประเทศไทย แต่ว่าเป็นนิกายมหายานนั่นเองนะครับ องค์ที่ 5 เทพไรจิน ไรจิน เทพเจ้าแห่งฟ้าร้องและสายฟ้าฟาด หรืออีกชื่อหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันก็คือไรเดน ท่านมีลักษณะเป็นปีศาจที่ตีกลองเพื่อสร้างฟ้าร้องและฟ้าผ่า ท่านได้รับการยกย่องและนับถือจากผู้คนว่า เป็นผู้ที่ทำลายกองทัพมองโกที่บุกญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช 1274 โดยการสร้างพายุขึ้นมาเพื่อขัดขวางกองทัพนั่นเอง และพายุที่พูดถึงนั้นก็คือคามิคาเซ่ ซึ่งคามิคาเซ่นั้นประกอบไปด้วย นิวจิ๋ว เฟฟางแก้ว เนโกะจัม เคโอติก เดี๋ยวคนละคามิคาเซ่กันไอ้บ้า โดยสหายของเทพไรจินนั้นก็คือปีศาจไรจู แปลว่าสัตว์สายฟ้า ซึ่งมีร่างกายห่อหุ้มด้วยสายฟ้าหรือไม่ก็ไฟ และมีรูปร่างเป็นสัตว์คล้ายแมว แรคคูน ลิง หรือตัววีเซล เวลาบินจะคล้ายลูกบอลสายฟ้า และมีเสียงเหมือนฟ้าร้อง ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงปิกาจูในโปเกมอนนั่นแหละ คล้ายๆกันนะครับ โดยทั่วไปนั้นปีศาจพวกนี้จะรักสงบและไม่เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างหรือคนทั่วไปครับผม แต่เมื่อเกิดฟ้าคะนอง จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งและกระโจนเข้าใส่ต้นไม้ ทุ่งนาและตึก ต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าอาจจะถูกเรียกได้ว่าโดนไรจูข่วนนั่นเอง และมีพฤติกรรมที่น่าประหลาดคือ ชอบนอนอยู่ในสะดือของคน เมื่อไหร่ที่เทพไรจินต้องการปลุกไรจูให้ตื่น จะยิงธนูใส่คนคนนั้น และทำให้คนคนนั้นถูกฟ้าผ่าตายในที่สุด เทพไรจินและเทพฟูจินมักปรากฏกายพร้อมกันเป็นคู่ เหมือนบอยแบนด์ คนมักจะกลัวทั้งคู่ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องทะเลปั่นป่วน และทำให้เรือล่ม เพราะว่าเทพทั้งสองนั้นมีภาพพจน์ที่น่ากลัว ทั้งคู่ จึงได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นยามเฝ้าประตูวัดต่างๆ นั่นเอง ก็จบไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีเนื้อหาหรือข้อมูลที่ผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยกันไว้ด้วยณที่นี้นะครับ และถ้าใครอยากจะติดตามเทพญี่ปุ่นใน EP ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลุงๆช่องนี้นะครับผม บอกเลยว่า EP หน้าจัดเต็มแน่นอน ขอบคุณครับ
熱く燃やせ。